เอามันมันเป็นไงบ้างงานตั้งแต่เปิดต้นปีมา
ค่ะ อะอะไรนะคะ
ชีวิตช่วงนี้เป็นไงบ้าง recap หน่อยสิสำหรับชีวิตปันปัน
โห ชีวิต recap ช่วงนี้ดีค่ะ ชีวิตดีมากๆ ก็ถือว่าค่อนข้างลงตัว แล้วก็ทำงานค่อนข้างเยอะมากๆค่ะ ช่วงนี้ก็มีอะไรให้โฟกัสหลายอย่างเลย
เหมือนปีนี้จะกลับมาสู่วงการอีกครั้งในการทำงานแบบเราจะเห็นหน้าเห็นตาค่าตากันเรื่อย
มากขึ้นค่ะมากขึ้นใช่ก็เหมือนมีเวลามากขึ้น แล้วก็ได้มีโอกาสที่จะทำนู่นทำนี่มากขึ้น explore ตัวเองมากขึ้น แล้วก็ได้รู้จักคนในวงการมากขึ้น แล้วก็มีผู้ใหญ่ เรียกว่าผู้ใหญ่หยิบยื่นโอกาสมาให้ค่อนข้างเยอะในปีนี้เลยก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยค่ะ
ๆทำไมตัดสินใจว่ากลับมาทำเริ่มกลับมาลุยงานวงการเพิ่มขึ้นอีกครั้ง
คือจริงๆแล้วว่าเหมือนกับว่าบทละครที่เข้ามาหรือว่างานที่เข้ามาเราค่อนข้างที่จะถูกใจมากๆอะไรเงี้ยก็เลยรับรับที่อยากที่จะทำค่ะ
คือคือเมื่อก่อนนั้นที่เราไม่ได้เฟดแต่ว่าเราไม่ได้หยุดงานวงการแต่แค่เราเปลี่ยนทำงานอย่างอื่นหรือว่า
ก็ไปทำธุรกิจบ้างไปหานู่นหานี่ทำอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องกลับมา <laughs> ยืนอยู่ในจุดที่เราทำสิ่งที่เราทำแล้วเราโอเคที่สุดค่ะ
ตอนนี้ชีวิต work life balance ดีขึ้นไหมครับสำหรับปันปัน
work life balance ค่ะช่วงนี้ <laughs> work balance สิค่ะโอเคก็คือบอกว่าช่วงนี้ถ่ายละครออกกองไงก็อาทิตย์ละสามสี่วันแล้วใช่ไหมคะแล้วก็มีทำนู่นทำนี่ของตัวเองอะไรเงี้ยก็คือเจ็ดวันอันตรายค่ะช่วงนี้หนูหาอะไรทำทุกวันตลอดเวลาเลยแน่นทุกวันเลยค่ะ
โฟกัสใหญ่ๆของชีวิตตอนนี้คือเรื่องอะไรครับปันปัน
ตอนนี้เลยนะคะเอาตรงๆเลยก็คือหนูถ่ายซีรีส์อยู่ตอนนี้ค่ะใช่ถ่ายถ่ายซีรีส์อยู่แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะกินเวลาค่อนข้างเยอะหมายถึงอาทิตย์ละสี่วันแล้วก็ต้องไปต่างจังหวัดแล้วก็เป็นบทที่ค่อนข้างแบบโหดอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบลงแรงกับมัน ค่ะใช่
รักเป็นไงบ้าง
ความรักก็โอเคเรื่อยๆค่ะหมายถึงว่าไม่ได้ปักหลักอะไรก็คือเรื่อยๆตอนนี้
ทำไมใช้คำว่าเรื่อย
ใช่ ก็เรื่อยๆหมายถึงว่ายังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปักหลักมีใครแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่มีเลยอย่างเงี้ยค่ะก็ไปเรื่อย
ๆที่มีที่มีมีแค่คนคุยหรือยังไง
ๆประมาณนั้นประมาณนั้นแต่ว่ายังไม่ได้บอกว่าจะต้องแบบเปิดอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่ได้ยังไม่ได้อยากจะเปิดอะไรเท่าไหร่
เราพักก่อนเราพักเราพักเลยเราพักเรื่องความรักแบบไม่โฟกัสปล่อยให้มันไปตามธรรมชาติ
ไม่ได้เกี่ยวว่าไม่โฟกัสเรียกว่าจะมาก็มาดีกว่าเพราะว่าหลังจากที่หนูเลิกไปก็เกือบปีแล้วจริงๆก็นานแล้วนะคะใช่แล้วก็เรียกว่าให้มัน flow ไปตามธรรมชาติดีกว่าแล้วหนูก็พูดเลยว่าช่วงนี้หนูยุ่งจริงๆหมายถึงเดือนเดือนสองเดือนที่ผ่านมาคือแบบแน่นมากๆเลยค่ะใช่
mindset เรื่องความรักเปลี่ยนเลยไหมสำหรับปันปัน
โอ้โหเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเยอะมากเลย mindset ก็คือ เราแรกๆตอนที่เราเลิกใหม่ๆอ่ะพูดเลยว่าพอเราโสดปุ๊บเราเหงาเราจะแบบรู้สึกเหมือนกับว่าเราจะพยายามที่จะแบบอยากจะโฟกัสเรื่องตรงนี้ทำไมมันเหงาจังทำไมเราไม่มีใครทำไมอย่างงู้นงี้แต่ว่าตอนนี้ค่ะพอผ่านมาสักพักนึงแล้วเหมือนกับว่าเราเริ่มรู้จักตัวเองเราเริ่มได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองกับเพื่อนกับคนรอบๆตัวมากขึ้นแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเจอ balance ค่ะว่ามันไม่มีเราก็ไม่เป็นไรเราอยู่ของเราได้ค่ะใช้มีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ
แปลว่าชีวิตโสดของเราคือ happy ชอบเลย
happy happy มากค่ะ work แบบ balance สุด
วาเลนไทน์ที่ผ่านมาค่ะเราไปเที่ยว พูดคุยกันเรื่องดอกไม้ที่เขาเปิดเออว่าเจ้าของเป็นคนไทย
อืมอืม ดอกไม้สวยไหมคะ
สวย
สวยมาก
ใหญ่ไหมคะ
มาก
เพราะงั้นมันก็เหมาะสมที่จะอยู่หน้า feed ของเราค่ะแล้วก็เอาดอกไม้มาถ่ายรูปลง feed ค่ะ
มันเกิดมีการเชื่อมโยงไปถึง อีกคนนึงที่เขาก็บอกว่าก็คือฟอส
ไม่ใช่คือวันก่อนวาเลนไทน์นั้นนะมีการไปถ่ายไปยิมกันแล้วก็ไปถ่ายคอนเทนต์ด้วยกันคนก็เลยอาจจะมาเชื่อมโยงสองคนว่าพอปันปันโสดพอฟอสโสดปุ๊บ คนโสดสองคนอยู่ด้วยกันจะต้องจิ้นกันแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็เป็นเพื่อนกันปกติค่ะแล้วก็มีการพูดคุยกันว่าเฮ้ยมันมีข่าวนะมีอะไร อืม
แต่ว่าเราก็ยืนยันว่าไม่ใช่ฟอสแน่นอน
ไม่ไม่ใช่ค่ะเป็นเพื่อนกันจริง
เรารู้จักกันมากน้อยแค่ไหน
ๆถือว่าก็รู้จักกันดีนะคะหมายถึงว่า hang out กันบ่อยแล้วก็คุยกันบ่อยหมายถึงว่าคุยกันเป็นเพื่อนกันแล้วถูกคอกัน
เขาบอกมองกล้อง
ฮะ
อร่อย
อ๋ออ๋ออ๋อคุยกันแล้วถูกคอกันค่ะเป็นเพื่อนกันค่ะ
เราก็ยืนยันกับชาวเน็ตที่แบบสำหรับฟอสเขาก็บอกว่าประมาณว่าเออจินตนาการกันไปเองนู่นนี่นั่นหรือว่ามียังไงในความรู้สึกเรา
<laughs> คือคือปันเข้าใจแหละว่าทุกคนอาจจะเชื่อมโยงกันได้ไงคะคนโสดสองคนอยู่ด้วยกันนะเนาะก็แบบอาจจะมีการจับจิ้นกันอายุใกล้กันด้วยทำงานในวงการคล้ายๆกันเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ต้องพูดได้เลยว่าเป็นเพื่อนกันจริงๆ
แล้วฟอสไม่ใช่เจ้าของก็แอบถ่ายค่ะ
<laughs> ถามตรงขนาดนี้ เดี๋ยวหนูตอบใน inbox นะคะ <laughs> ทักมาถามได้ค่ะ
ตัวย่อได้ไหมตัวย่อตัวย่อ
ไม่มียังไม่มีตัวย่อเดี๋ยวถ้ามั่นใจหรือการันตีอะไรเมื่อไหร่ได้รู้แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าหนูไม่ได้เป็นคนที่ปิดเรื่องพวกนี้อยู่แล้วใช่แต่ว่าเราก็อยากจะให้มันแน่ใจจริงๆแล้วก็เดี๋ยวทุกอย่างก็จะเปิดเผยเองค่ะ
ความมั่นใจมันจะมาตอนไหนว่าเออคือใช่นี่แหละคือคนนี้
อืม ต้องใช้เวลานะคะอย่างความอย่างเรื่องอะไรแบบนี้หนูว่า เดี๋ยวนี้สื่อมันมันมาไวไปไวด้วยเนาะเราไม่ได้อยากจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าเจอคนนู้นคบคนนี้เลิกคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นแล้วหนูไม่ได้เป็นคนที่โซเชียลจ๋าขนาดนั้นในเรื่องนี้ด้วยหนูก็จะมี privacy ของตัวเองมากประมาณนึงในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า confirm แล้วทุกอย่างโอเคผ่านไปได้ด้วยดีพ่อแม่ลงตัวทุกอย่างลงตัวยังไงทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้ว
ทุกวันนี้พ่อแม่ปล่อยยังไงหรือยังห่วงอยู่
พ่อแม่ยังไงก็ต้องห่วงค่ะเพราะว่าหนูเป็นลูกสาวคนเล็กด้วยยังไงเขาต้องห่วงอยู่แล้วว่าหนูจะไปทำงานที่ไหนเจอใคร ทำอะไรในวันๆอย่างเงี้ยเขาเขารู้หมดอยู่แล้วค่ะวันนี้พ่อก็มาค่ะใช่
จริงเหรอยังพ่อยังตามอยู่
ไม่ได้ตามแต่หมายถึงว่าหนูก็บอกเขาว่าวันนี้มีงานที่นี่นะอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าให้พ่อไปไหม มาอยากมาเป็นกำลังใจให้เราเราก็บอกว่ามาเลยมาเลยถ้ายิ่งพ่อมาเราอยู่บนเวทีเราเห็นพ่ออยู่เราก็แบบอุ่นใจสบายใจแล้วมีคนมา support มีคนที่เรารักมากๆมา support อย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่เขาห่วงเรื่องอะไรที่สุดกับเราในช่วงนี้
หนูว่าจริงๆพ่อหนูค่อนข้างที่จะปล่อยมากแล้วก็แทบไม่ได้ห่วงเรื่องอะไรแล้วค่ะเหมือนเขารู้ว่าเราสามารถที่จะจัดการชีวิตตัวเองได้ประมาณนึงแล้วเราก็มีวุฒิภาวะในการตัดสินใจ ชีวิตของเราแล้วอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เป็นห่วงแบบห่างๆอย่างเงี้ยแต่จะไม่ได้มาจู้จี้ชีวิตเราอะไร
ถามบ้างไหมฮะเรื่องคู่ครองอะไรอย่างเงี้ย
ถามค่ะถามแต่ว่าส่วนใหญ่คุณพ่อความเป็นพ่อเนาะผู้ชายอะเนาะเขาก็จะแบบไม่ได้มาจี้อะไรมากแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีอะไรเราจะบอกเขาปรึกษาเขาว่าเขาก็ยินดีที่จะรับฟังยินดีที่จะให้คำปรึกษากับเรา
การใครที่จะเข้ามาชีวิตปันปันต้องผ่านพ่อมันต้องผ่านด่านต้องผ่านด่านพ่อมาก่อนไหมฮะ
เพราะผ่าน ผ่านแน่นอนผ่านแน่นอนค่ะคือถ้าเกิดว่าหนูจะจริงจังกับใครอะคนแรกที่เรียกว่าจะต้องไปไปเจออะก็คือคุณพ่อถ้าพ่อไม่โอเคก็เรียกเลยว่ายาก
ใครจะใครจะผ่านปันปันต้องผ่านพ่อก่อนนะฮะ
ต้องผ่านจริงๆแต่อันนี้จริงๆใช่โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
อันนี้ไอ้ปันปันยืนได้ดีกว่าให้เขาอินเสิร์ตกันที่ให้ ดูรอ